สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่เปิดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ก็หัวข้อที่จะหยิบมาทำในวันนี้นะคะ ก็มาในหัวข้อ ตอนนี้นะคะ เวลานี้ปัจจุบันนี้นะคะ เราสิ้นสุดในเรื่องของวิบากกรรมหรือยังนะคะ ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปหรือยังนะคะ แล้วก็ผลบุญที่ทำจะหนุนนำส่งให้เราพบเจอเรื่องดีๆเรื่องใดวันนี้เราก็จะมาในหัวข้อประมาณนี้นะคะ ก็ยำรวมๆนิดนึงนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ค่าครูก็ตามกำลังทรัพย์เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยดีกว่าเนาะ ภาพรวมพลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ เช็คพลังงานของเราเนาะว่าวันนี้ที่เราเปิดมาเจอคลิปนี้พอดีเนี่ยนะคะ เราจูนกันติดหรือเปล่า พลังงานเราตรงกันไหมนะคะ เราจะได้ ฟังต่อเนาะถึงจะเป็นแรนดอมแต่ก็อยากให้เป็นแรนดอมที่แม่นยำนะคะ อ่ะดูกันนิดนึงค่ะ พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง อู้ใบแรกมาเป็นสี่เหรียญ ใบต่อมาเป็น Chariot ค่ะ8ดาบ Hierophant เราเองก็ บางทีก็เหมือนแบบว่ามีบททดสอบในชีวิตเยอะเนาะเรามีพันธกิจมีภารกิจเหมือนมีพันธสัญญาบางอย่างที่เราจะต้องปลดปล่อยนะคะไปปลดปล่อยไปทำให้อะไรอะไรดีขึ้นต้องฝ่าฟันนะคะต้องมีความเพียร นะคะแล้วก็ต้องมีความหนักแน่นเหมือนเราเองเนี่ย เจอกับอุปสรรควิบากกรรมมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะบางทีก็ อยู่ดีๆก็เป็นไม่ทราบสาเหตุไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ บทจะปวดหัวก็ปวดหัวบทจะปวดท้องก็ปวดท้องนะคะบทเครียดก็เครียดเนาะคือมันค่อนข้าง หลากหลายนะคะ เป็นหลายอย่างอะ่ะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ฉันไปทำอะไรไม่ดีเอาไว้หรือเปล่านะ เวรกรรมอะไรของฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะ มันอารมณ์ประมาณนั้น เวรกรรมอะไรของฉันกันแน่เนี่ยเดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็ปวดท้อง เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่ พอจะดีมันก็ไปไม่สุดทาง เหมือนจะได้ สิ่งดีๆ เหมือนจะมีโชคมีลาภ มันก็ไม่ได้มีโชคมีลาภเข้ามาเท่าที่ควร เหมือนเวลาซื้อหวยเสี่ยงโชค ใกล้จะถูกแต่ไม่ถูกสักทีนะคะนะ ใกล้จะถูกแต่ไม่ถูกสักที มินเมที่จะถูกแต่ก็ไม่ถูกนะคะ มีอุปสรรคมีบททดสอบเข้ามาเยอะมาก ถามว่าเป็นคนชอบทำบุญชอบสวดมนต์ชอบภาวนาไหม ก็ทำนะ ไม่เคยเว้นเลยนะคะ บางคนก็ค่อนข้างสม่ำเสมอด้วยซ้ำนะคะ บางท่านเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ กรกฎ เมษ สิงห์ ธนูนะคะ พฤษภมังกรกันก็ได้นะคะ เด่นก็คือธาตุไฟธาตุดินเนาะ ธาตุลมก็พลังงานมาประปรายแต่เด่นเห็นเป็นกรกฎกับพฤษภนะคะ คุณเป็นคนที่ลุยสู้ชีวิตแล้วก็ไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ มีอุปสรรค มีปัญหาอะไรเข้ามา คุณสู้ไม่ถอย คุณเดินหน้าไม่ถอยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ทำอะไรเนี่ย คุณตั้งใจทำเต็มที่ แล้วคุณจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ไม่หยุด ก้าวอ่ะ ถึงจะเดินช้าก้าวช้า แต่คุณก็ยังย่างก้าว แต่คุณก็ยังเดินต่อไป อันนี้คือสถานการณ์ของคุณ อันนี้คือสิ่งที่ใบเตยมองเห็นตรงนี้นะคะ คือบางคนน่ะทำนะ ความดีทำทุกรูปแบบ สวดมนต์ภาวนาช่วยเหลือสังคมทำหมด แต่บางทีอ่ะเรามีความรู้สึกว่ายิ่งทำเราก็ยิ่งเจอกับอุปสรรคเจอปัญหาทำให้บางทีมันมีความท้อแท้ มันมีความแบบว่าหมดกำลังใจ มันหมดพลังอ่ะ เมื่อไหร่จะผ่านพ้น เมื่อไหร่จะดีขึ้น เมื่อไหร่สถานการณ์มันจะแบบดีขึ้นกว่านี้ เมื่อไหร่จะแบบดีสุดขีด หรือเมื่อไหร่จะหมดหนี้หมดสินนะคะ เมื่อไหร่จะร่ำรวย มันมีคำถามมากมายนะ บางคนก็มีปมมี ปัญหาในวัยเด็กที่มันตามมาหลอกมาหลอนคุณบ่อยๆ เป็นบางทีมันขาดความมั่นใจ นะ ขาดความมั่นใจ ขาด พลัง ขาดกำลังใจก็มีนะคะ แต่ถามว่าโอเค คุณเป็นยังไง คุณก็ยัง สู้ไม่ถอย ก็ยังมีความมุ่งมั่น ก็ขับเคลื่อนชีวิตต่อไป จะดีจะร้ายคุณก็ขอรับผิดชอบชีวิตของคุณเอง อันนี้คือสิ่งที่ใบเตยมองเห็น และใบเตยก็เชื่อว่า สิ่งที่คุณทำตอนนี้คุณมาถูกทางแล้วนะคะ วันนี้จะมา confirm ให้นะว่า แล้ว มันสิ้นสุดหรือยังวิบากกรรมหรือผลกรรมหรืออุปสรรคต่างๆมันผ่านพ้นหรือยังนะคะ มีสิ่งดีๆมาคอยอยู่ตรงหน้าหรือเปล่า หรือว่ามีสิ่งที่มันจะทำให้หัวใจของเราพองโตได้ไหมนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะทีนี้จะใช้สำรับไหนดีในการพยากรณ์กำลังจดจดจ้องจ้องนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าใช้สำรับนี้ก็แล้วกัน เปิดกี่ใบดี อ่านไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไพ่ เล่าเรื่องของคุณก็แล้วกัน ดูสิ10 ใบเลยเนาะ <laughs> เปิดไปเลยจ้า เดินหมากนะคะเดินหมาก ตั้งรุกนะคะตั้งรับให้ดี รูปผู้หญิงแล้วก็รูปหน้ากากเนาะ เขายังไม่อยากให้เรา เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงหรือเปล่า หรือบางอย่างเหมือนเราต้องระวังเนาะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆเพราะเราก็ยังไม่รู้ไง ว่าสิ่งที่เขาทำ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นความจริงหรือเปล่า เนาะ แล้วก็รูปสะพานหักเนี่ยมันเป็นเรื่องของ สถานการณ์ที่ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะต้องเจออะไรอีกบ้างอะลมประมาณนั้นนะคะแต่ว่า มันมาติดกันแบบนี้ก็คือจากที่เรามีความรู้สึกว่า มันติดลบ มันรู้สึกแย่เรื่องการเงินไปแต่ว่า ตัวคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะ ผ่านพ้นหรือยัง รูปตะกร้าส้มมาแล้วนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มีน้ำทิพย์มาชโลมใจเราแล้วแหละ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันแย่มันมีอุปสรรค มันไม่โชคดีสักอย่างเนี่ยคุณกำลังจะเป็นคนที่โชคดีแล้วนะคะ I am lucky นะคะฉันจะเป็นคนที่โชคดีนะฉันจะไม่เป็นคนอะไรนะที่แบบว่ามัวแต่เศร้าหมองเศร้าเสียใจเนาะความแห้งแล้งนะคะถูกผืนทะเลมาปกคลุมแล้วนะคะสิ่งที่เราคิดว่า เราไม่ได้รับความเป็นธรรม เราก็จะได้รับความเป็นธรรม ได้รับความยุติธรรมนะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้เรารู้สึกว่าเหนื่อย ท้อ เศร้าใจมากๆเลยค่ะใบเตย มันเป็นท้อ มันเป็นเหนื่อย มันเป็นเศร้า มันเป็นอึมครึม มันอธิบายไม่ถูก สถานการณ์กำลังคลี่คลายเนาะ ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปก็จะมีน้ำทิพย์มาชโลมใจนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะในชีวิต มีเงินทอง มีโอกาส มีความยุติธรรมบังเกิด แล้วก็มีโชคดีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะนะ ความเหงา ความเศร้า ความเหนื่อย ถูกปล่อยนะคะ ถูกปล่อยลงทะเลไปแล้วจ้ะ ลอยไปจ้ะ ลอยไปกับทะเลนะคะ ลอยไปในเวิ้งน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล แล้วดึงมานะคะ ดึงมากับสิ่งดีๆ โชคดีๆ ความรู้สึกใหม่ๆ ความรู้สึกพิเศษ ก็ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะ 5 บาท 10 บาท 1 บาท 2 บาท แบ่งใส่กระปุกออมสินเอาไว้ด้วยนะคะ เวลาได้สวดมนต์ เวลาได้นั่งสมาธิก็หยอดกระปุกออมสินเอาไว้ ครบนะคะ 28 วัน ครบ 30 วัน เอาเงินในกระปุกออมสินที่เราออมไว้ไปทำบุญ ไปซื้อข้าวปลาอาหาร ข้าวสารอาหารแห้ง ตักบาตร ใส่บาตร หรือเอาไปชำระหนี้สงฆ์ ชำระเป็นค่าน้ำค่าไฟให้วัดให้โรงพยาบาลก็ได้ จะทำบุญในรูปแบบไหนก็ได้ ก็เอาเงินที่เราออมไว้นั่นแหละนะคะ แบ่งไปทำบุญด้วย แล้วก็ขอขมากรรมเรื่องการเงิน ปลดปล่อยกรรมในเรื่องของการเงินให้มันเกิดเป็นอิสรภาพนะคะ เวลาที่ได้ใช้จ่ายออกไปให้สำนึกรู้คุณให้ขอบคุณนะคะ น้ำ1ขวดก็ขอบคุณ ข้าว1จานก็ขอบคุณ ผลไม้1ชิ้นก็ขอบคุณ นั่นคือการที่เราให้เกียรตินะคะ รักเงินให้เกียรติเงิน รักตัวเองให้เกียรติตัวเอง รักทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้คุณค่านะ เราก็นะคำพูดง่ายๆคือขอบคุณพูดออกไปนะคะ แล้วพลังงานดีๆเราจะได้ดึงดูดเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มเติมก็ประมาณนี้ แล้วก็เสริมนะคะด้วยการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบูรณะสังขรณ์ ซ่อมทำนุบำรุงนะคะ วัดวาอารามโบสถ์วิหารห้องน้ำที่สาธารณะนะคะ โรงพยาบาลนะคะ สถานสงเคราะห์ต่างๆนะคะ ไปทำได้เลย ก็อาจจะไม่ใช่ยอดที่มันแบบว่าใหญ่มากอะ่ะ เป็นยอดเล็กๆน้อยๆทำได้เลยนะคะ แล้วตั้งจิตแผ่บุญแผ่กุศลออกไป เนาะแล้วก็ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วยก็จะยิ่งดีนะ เราจะได้ พบเจอกับความอุดมสมบูรณ์นะ ใครมีเขาเรียกอะไรบูชาองค์เทพ ก็ถวายผลไม้ถวายส้ม ทับทิมก็ได้ แตงโมกล้วยก็ได้ มะพร้าวก็ได้ นะคะ หรือถ้าเราไม่ได้สะดวกที่จะถวายเป็นผลไม้ ก็เปลี่ยนน้ำให้ท่าน ทุกวันก็ได้นะคะ ปัดกวาดทำความสะอาดเช็ดถูหิ้งพระหรือหิ้งเทพของคุณให้สดใสนะคะ ให้มีระเบียบให้สะอาดสะอ้านแค่นั้นแหละนะคะ สถานการณ์ทุกอย่าง ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นวิบากกรรมปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นนะคะ หลังจากนี้ไปก็จะกลายเป็นคนโชคดีแหละ แล้วก็มี เห็นไหมคะ ประตู การเงินกำลังเปิดต้อนรับคุณแล้ว แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องวางแผน ตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้นะ จะต้องลุกจะต้องสู้นะคะ คือมีกลยุทธ์มีวิธีการที่หลากหลายในการใช้ชีวิต มันก็จะเกิดเป็นความสมดุลขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีสุขทุกเวลา วันนี้รับคำทำนายดีๆ ด้วยการพิมพ์ 7878 ไพ่ใบนี้ที่พูดถึงเรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ